สวัสดีค่ะบอนสีสวยๆราคาถูกนะคะวันนี้อยู่ที่โรบินสันจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ใครอยู่ใกล้ก็มาดูได้นะคะวันนี้วันสุดท้ายใครอยู่ไกลมีส่งพัสดุนะคะเชิญชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
อันไหนคะ
ชื่อร้านอะไรคะ
มีบอนสีค่ะ
รัชนีบอนสี อ๋อค่ะ
ค่ะ
มีเบอร์โทรไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
093
093
564
564
2681ค่ะ
2681 มีส่งพัสดุไหมคะ
มีค่ะส่งเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะ ถ้าใครสนใจเนาะ
ค่ะ
โทรสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
กับแม่ค้าเนาะ
ค่ะที่ต้นจะส่ง
แม่ค้าชื่ออะไรคะแม่ค้า
แม่ค้ารัชนีแก้วค่ะ
รัชนีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวลงไว้นะคะ มีต้นอะไรบ้างคะ
มีหลายแบบค่ะก็จะเป็นต้นใหญ่ก็จะมีตั้งแต่
ค่ะ
หนุมานจองถนน
อันนี้หนุมานจองถนนเนาะ
ค่ะ แล้วก็เรือนหลวง
เรือนหลวง อันไหนเรือนหลวง
มหาราชา เรือนหลวงจะเป็นต้นกลางนะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ ต้นที่อยู่
นี่
สีชมพูตรงกลางนั้นนะคะ
นี่ เดี๋ยวนะ
ที่สามต้นเรียงกันข้างหน้า อันแรกจะเป็นหนุมานจองถนนค่ะ
อันนี้หนุมาน
อันนั้นจะเป็นเรือนหลวง
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออ มันสีสวยดี ราคาตามป้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ราคาตามป้ายเลยค่ะ
โอ้ ต้นโตแล้วนะนี่ค่ะ
ค่ะต้นโตหัว
มีต้นลูกด้วย
ค่ะมีลูกนะคะหัวใหญ่ค่ะ เป็นฟอร์มกอได้เลยค่ะ
สวยนะคะ ใครสนใจเนาะก็โทรสอบถามนะคะ
ค่ะราคาเบาๆเลยค่ะ
ค่ะ ตระกูลหนุมานเนาะ แล้วก็เรือนหลวงนะคะ นี่มาดูต้นนี้อย่างสวยเลย
อ่า
เมื่อก่อนนี่ราคานี่โหแรงมากเนาะ อันนี้ เพชรพันล้าน
ค่ะกอใหญ่ๆหัวใหญ่ๆเลย
ราคาตามป้ายเนาะ
ราคาตามป้ายเลยค่ะ
990 โอ้ ดูนะคะ ต้นเขาก็
หลายต้นนะคะ
หลายต้นเลย
จะมีฟอร์มกอ
ใบก็สวยนะคะ ฟอร์มกอก็มี
อันสวยๆ
ใครสนใจเนาะ มีบอนโบราณ
ค่ะ
อันนั้นมิ่งใช่ไหม
ค่ะ
มิ่งมงคล
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเมี่ยงมหามงคลค่ะ
อ๋อมิ่งมหาเนาะ
ค่ะใบจะกว้างหน่อยเป็นใบโพค่ะ
อันนั้นต้นเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้สักคะ
ค่ะ
อันนี้ต้นละ300 ค่ะ
ต้น 300 นะคะมิ่งมหามงคล
หัวใหญ่เลย
มีหัวเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
โอเค ถ้าใครสนใจเนาะ
ปกติก็350เลยค่ะลดให้ค่ะ
ค่ะ มีส่งพัสดุนะคะ โทรถามแม่ค้าเอานะคะ
ได้ค่ะได้
นี่ค่ะดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้ชมรอบๆเนาะ มีต้นอะไรบ้าง มีม่วงมงคลต้นเท่าไหร่ม่วงมงคล
ม่วงมงคลต้นละ100เลยค่ะ
ต้นละ100นะคะสีม่วงอย่างสวยเลย
ค่ะ
นี่ค่ะ ดูมุมนี้มุมนี้ ต้นนี้อะไรนะคะใบจุดแดงๆเนี่ย
ขวัญดาวค่ะ
ขวัญดาว
ค่ะ
อ๋อ อยู่ที่เท่าไหร่ ไม่
500 กว่าบาทค่ะ
500 กว่าบาทดูใบเขานะคะขวัญดาว
ค่ะมีหัวนะคะมีลูกแล้ว
อันนี้มีหัวนะคะ พร้อมผ่าเนาะ
จ้ะ
อันนี้เจ้าพระยานาหมื่นนะคะ
ค่ะเจ้าพญาน้ำหรือไม้แยกหนอนนะคะ
ไม้แยกหน่อ350ใช่ไหมหรือ90 350บอก
350จ้ะ
350เนาะ นี่ค่ะ โอ้อันนี้ใบสวยจังเลย
เป็นหมอจินดา
อ๋อหมอจินดา
ค่ะหมอจินดาราคาเบาๆอันนี้มันอยู่แบบแดดหน่อยอะค่ะมันก็เลยออกจางๆแต่จริงๆมันจะเป็นสีชมพูนะคะ
อ้าวหมอจินดาเขาสีนี้บ่ ใช่
มันจะเป็นชมพู อันนี้พาร่มใช่ไหม
อ๋อหมอจินดาผิวขาวนะเนี่ยนะ
ค่ะ
ทรงใบเขายังเหมือนเดิมแต่สีเขาจะเปลี่ยนเนาะ
ค่ะเพราะ เขาบอกว่าอยู่ในร่มนานมันก็เลย
อันนี้อะไรนะชมพูนี่
ชมพูนั้นเป็นนางเกาค่ะ
นางเกา
ค่ะ
อ๋อ ปีกินนารีอ่ะ ปีกินนารีก็สวย นางเสือดาว
เสือดาวเสือดาวกอใหญ่ๆ3ต้นใหญ่ๆเลยค่ะปล่อยที่1,500ค่ะ
1,500 บาทนะคะกอใหญ่นะคะ
ค่ะใหญ่มาก หัวใหญ่
สูงแล้วก็ มีหลายต้นเลยมั้ง
ค่ะมีหลายต้นหัวใหญ่
ค่ะหัวใหญ่นะคะพร้อมขาเนาะ
สวยๆเลยค่ะ
นางเสือดาว นี่ค่ะ ใครสนใจเนาะ
ค่ะเทพเทวฤทธิ์ก็มีนะคะนพเก้าก็
เทพโอ้ไปดูเทพเทวฤทธิ์ โอ้นี่เทพเทวฤทธิ์ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ต้นละ1,500ค่ะ
1,500นี่โอ้โหสีสวยนั่นมีอยู่2ต้นเนาะ
ค่ะ ค่ะนพเก้าก็มีนางพญาก็มี
นพเก้า อ้าวนางพญาโอ้นางพญากับรัศมีเงินนี่
ค่ะถ้ามารับอยู่โรบินสันนี่ราคาลดได้ค่ะ
แยก โอ้นางรากษสเท่าไหร่นี่ 980
ค่ะ 980
สวยนะคะนางรากสด
ลดได้ค่ะลดได้มาที่โรบินสันเลยค่ะ
มาต่อรองกันดูเนาะ
ใช่ค่ะ
นพเก้าโอ้นพเก้าก็สวยแล้วตัวนี้
ค่ะฟอร์มสวยๆเลยค่ะ
450เนี่ยนพเก้านี่นี่ด่างสวยแล้วนี่
ค่ะด่างแล้วค่ะ
ใครสนใจเนาะพัสดุก็ส่งนะคะ
ค่ะ
นี่อันนี้สวยนี่ 1,500เทพเทวฤทธิ์
ค่ะ
อยู่ที่บ้านเลี้ยงกว่าจะโตนี่โตช้านะเทพเทวฤทธิ์แต่เขาสวย
ค่ะสวยสวยค่ะ
เขาสวยแต่เขาจะ เพราะเขาสีเขาแบบนี้เนาะเขาเลยโตช้าหน่อย
ค่ะต้นแม่นี่ป้ายสวยเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
ชอบนี่มีอยู่ต้นเดียวที่บ้านก็ต้นเดียว
ค่ะ
นพเก้าก็สวยนี่
ค่ะ ราคาเบาๆเลยค่ะ
โอ้ราคา อันนี้โอ้อันนี้ก็สวยนะนางพญาเนี่ย
อันนี้ ค่ะนางพญาเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ
พูดถึงนางพญามีคนตามหาเยอะอยู่นะ
ใช่ไหมนางพญาราคาเบาๆเลยค่ะมันไม้แยกหน่อนะคะอันนี้
ใช่ ใช่
ค่ะสวยเลยค่ะนางพญา
โอ้สวยเลย
ค่ะแวะมาชมที่โรบินสันได้เลยค่ะ
อืมถ้าใครสนใจเนาะ
ค่ะ
550อยู่ต้นโตแล้ว
ค่ะแยกหน่อด้วยโตเร็วค่ะ
ใช่เนาะ
ค่ะ ค่ะ